สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาไลฟ์ในสดนะครับผม ตอนนี้ก็รอคนดูมันนะครับผม โอเคฮะ ก็จะมาเล่นสามศูนย์แปดนะครับทุกคน ไปกันเลยไป มาดูกันหน่อยครับ ตอน ตอนนั้นแบบว่าก็ไม่มี ก็รอคนมันไว้สด ไลฟ์สดนี่เหงามาก ตอนนี้ก็จะมาหาอาหารกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็หาอาหารได้บ้าง ว่าแต่เราจะสร้างบ้านอะไรดี ก็มีหน่อย มากนะ ตอนนี้เราจะหาที่อยู่ด้วยกันนะครับผม นะครับตอนนี้เราก็หาอะไร เฮ้ยเจอเจอ เจอบ้านที่อยู่ ผมคิดว่าผมผมน่าจะตั้งตรงนี้เลย เป็นบ้าน ผมก็จะชีวิตรอดสองคืนนะครับ โอเคฮะ ผมก็จะเอามาชีวิตรอดหกคืนนะครับ ในบ้านหลังนี้ ดูซิว่าผมจะโดนพวกเจ้า เอส ซี พี สามศูนย์แปด บุกหรือไม่ ถ้าไม่ ผมก็ฝากสักผู้คนสามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะครับผม ตอนนี้แหล่งที่อยู่ของเราก็สวยงามอยู่นะ เราก็จะมีตรงนี้เราก็จะเป็นแบบกั้นไว้เผื่อเขามาหาอาหารเราก็จะทำ อุ้ยมืด ผมก็รีบไปนะมืดละ หาดูตรงนี้หน่อย นี่คือ ที่ผมจะแอบแล้วครับผม โอเคฮะ ตอนนี้มันก็มาอยู่ในนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็แอบแล้วครับเผื่อพวกอีเกียมมา ถ้าคุณอยาก <coughs> ถ้าคุณอยากหาพนักงานอีเกียนะครับทุกคนแบบ ออกไปจากตรงนี้นะครับ โอ้พอเตียงไม่ได้ไหมวะเนี่ย โอเคไป เฮ้ยอยากต่อยพนักงานอ่ะนี่ครับพนักงานอย่างนี้ผลักไปเลยครับแล้วก็วิ่งลุก <laughs> วิธีนะครับผมในการผลักพนักงาน จังหวะนี้ครับผมจะมาต่อยพนักงานนะครับผม อย่างโดนพนักงานนะครับนอนๆ อยากโดนพนักงานอ่ะเอออยากโดน อยากโดนอ่ะเออไฟมาด้วยบ้านเรามืด บ้านโคตรมืดเลย เออก็มีไฟอย่างเงี้ยไม่เอาวะเออวะ มีไฟอย่างเงี้ยไม่เอาเดินไปไกลเพื่ออะไรเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ผมอยากบอกว่าเพื่ออะไรก็ไม่รู้ และสดว้าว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 ขอโทษลูกพี่ผมขอโทษลูกพี่ลูกพี่ไล่ล่าผมแล้ว ขอโทษนะลูกพี่วิ่งวิ่งวิ่ง ลูกพี่โกรธจริงว่ะเว้ย เว้ยเว้ยเว้ยหนังอินเดียหนังอินเดีย โอ